ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่อโมริมเชื่อว่าตนเป็นกุนซือที่ดีกว่าปีก่อน จากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของรูเบน อโมริมกล่าวว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมที่แตกต่างและดีกว่าปีที่แล้ว โดยทางด้านรูเบน อโมริมกุนซือของปีศาจแดงกล่าวว่าเขาจะทำหลายสิ่งหลายอย่างแตกต่างออกไป และเขาได้เรียนรู้มากมายนับตั้งแต่ย้ายเข้ามาคุมทีมแมนยู โดยล่าสุดในการให้สัมภาษณ์พิเศษกับสื่อสกายสปอร์ตก่อนเกมที่จะพบกับนิวคาสเซิลในวันบ็อกซิ่งเดย์ตัวของอโมริมกล่าวว่าผมอยากย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วเราประสบปัญหามากมายในตอนนี้ และผมจะทำหลายสิ่งหลายอย่างแตกต่างออกไป ผมเรียนรู้ในปีนี้มากกว่าที่เป็นผู้จัดการทีมมา ห้า ปี ผมจะทำหลายสิ่งในวิธีที่แตกต่างออกไป ไม่ใช่แค่ในทุกๆด้านแต่รวมถึงในสนามด้วยวิธีการเล่นในสนามของเราก็แตกต่างออกไปและไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตผมได้เรียนรู้มากมายจากที่แมนยู มันยากที่จะชี้ไปยังสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่ถ้าจะพิจารณาถึงคุณค่าทั้งหมดของทีมที่ผมมีเมื่อปีที่แล้ว บางทีมันก็อาจจะไม่ใช่การตัดสินใจที่ถูกต้องเสมอไป ผมย้อนดูเกมการแข่งขันจากฤดูกาลที่แล้วเพื่อทำความเข้าใจสิ่งต่างๆ เห็นได้ชัดว่าผมเป็นผู้จัดการทีมที่แตกต่างไปจากเดิมในวันนี้ ผมอาจทำสิ่งต่างๆแตกต่างออกไปประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่สำคัญหลักการพื้นฐานยังคงเหมือนเดิม ผมคิดว่าตอนนี้ผมเป็นผู้จัดการทีมที่ดีกว่าเดิมด้วย นอกจากนี้อโมริมยังย้ำว่าแมนยูต้องแน่ใจหากเซ็นใครเข้ามา และพวกเขาไม่สามารถทำผิดพลาดซ้ำรอยในอดีตได้ โดยอโมริมจะเข้าสู่ตลาดซื้อขายนักเตะเป็นครั้งที่สามในฐานะกุนซือปีศาจแดงในเดือนมกราคม ซึ่งทางด้านเดลิเมลสื่อดังของอังกฤษรายงานว่าแมนยูมีสถานะทางการเงินที่แข็งแรงพอที่จะสามารถสนับสนุนรูเบนอโมริมในตลาดนักเตะเดือนมกราคม เพราะตอนนี้ประเด็นเรื่องกฎกำไรและความยั่งยืนของพรีเมียร์ลีกสำหรับทีมปีศาจแดงไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่เหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ถึงอย่างนั้นสโมสรเองก็ไม่มีแผนที่จะทุ่มเงินแบบไร้สตินะครับไปเสี่ยงกับนักเตะที่ยังพิสูจน์ตัวเองไม่ได้ โดยแนวทางของปีศาจแดงคือรอดูโอกาสที่เหมาะสมจริงๆไม่ว่าจะเป็นดีลยืมตัวหรือว่าซื้อขาด หากเข้าทางก็พร้อมที่จะขยับนะครับ โดยตำแหน่งที่ถูกมองว่าน่าเป็นห่วงที่สุดในตอนนี้ก็คือกองกลาง โดยเฉพาะในช่วงที่ทั้งบรูโน่แฟร์นันด์และคอบบี้เมนูมีปัญหาอาการบาดเจ็บ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแฮลเซเมนโยไม่เป็นไร สื่อดังเผยแมนยูเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ล่าสองแข้งจากซาอุที่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกช่วยยกระดับให้ทีมของรูเบน อโมริมในช่วงตลาดหนาวนี้ ล่าสุดวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมหลังแห้วคว้าตัวอองตวนเซเมนโยและตลาดนักเตะกำลังจะเปิดขึ้นในสัปดาห์หน้า ล่าสุดทางด้านทีมปีศาจแดงภายใต้การนำทีมของรูเบนอโมริมไม่รอช้าตกเป็นข่าวเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ทันทีล่าสองแข้งที่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกอย่างรูเบนเนเวสกองกลางทีมชาติโปรตุเกสของอัลฮิลาลและไอแวนโทนี่อดีตดาวยิงเบรนท์ฟอร์ดของอัลอาลีมาเสริมทัพจากการรายงานล่าสุดของคอร์ทออฟไซด์สื่อสายตลาดนักเตะชื่อดังหลังมีรายงานว่าสโมสรอัลฮิลาลทีมชั้นนำในลีกซาอุดีอาระเบียพร้อมขายรูเบนเนเวสอดีตแข้งหมาป่าวูฟแฮมตันวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้มาร่วมทีมแมนยูในราคาที่สามารถจับต้องได้ในเลทไม่เกิน ยี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นรวมไปถึงตัวนักเตะเองก็พร้อมย้ายทีมนะครับโดยเล็งไปที่การหวนกลับไปค้าแข้งในแดนผู้ดีอีกครั้งหลังจากที่ตัวของเนเวสเคยเล่นอยู่ในระหว่างปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม มาก่อนนอกจากนี้ทางด้านคอร์ทออฟไซด์ยังรายงานว่ารูเบนอโมริมยังอยากได้กองหน้าคนใหม่เข้ามาเพิ่มหลังจากที่ตัวของเบนยามินเชสโกกองหน้าคนใหม่ยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอส่วนโจชัวเซิร์กซีก็รอไฟเขียวย้ายออกไปร่วมทีมโรม่าขณะที่ไบอันเอมโบโมกับอามัดก็ไปช่วยทีมชาติทำให้มีรายงานว่าแมนยูสนใจยืมตัวไอแวนโทนี่กองหน้าของอัลอารีที่เคยเล่นให้กับเบรนท์ฟอร์ดเพื่อมาเสริมเกมรุกให้ดีขึ้นในครึ่งหลังซีซั่นโดยตัวของไอแวนโทนี่วัย ยี่สิบเก้า ปีซึ่งเคยเล่นให้กับเบรนท์ฟอร์ดมาแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นัดทำไปได้ถึง หกสิบเจ็ด ประตูโดยทางด้านสื่อคอร์ทออฟไซด์ยืนยันว่าชื่อของไอแวนโทนี่กับรูเบนเนเวสกำลังอยู่ในรายชื่อลำดับต้นๆที่แมนยูจะดึงตัวมาร่วมทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมก็ถือว่าเป็นสองดีลที่น่าจะเป็นไปได้อยู่นะครับสำหรับไอแวนโทนี่กับรูเบนเนเวสอุปสรรคเดียวก็คือค่าเหนื่อยนะครับไม่รู้ว่าจะเจรจาลงตัวที่ประมาณเท่าไหร่แต่ถ้าคุยได้ไม่เกิน หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ส่วนตัวแอดมินเห็นด้วยทั้งสองดีลนะครับทั้งไอแวนโทนี่และรูเบนเนเวสแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนแมนยูล่ะครับชอบกันหรือไม่สำหรับสองนักเตะจากลีกซาอุดีอาระเบียที่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้วลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับอังเดโอนาน่าเล่าชีวิตดีๆหลังย้ายจากแมนยูมาเฝ้าเสาให้กับแทบซอนสปอร์ถ้าชีวิตดีก็อยู่ยาวไปเลยนะครับสำหรับอังเดโอนาน่าอย่าได้กลับมาแมนยูอีกเลยล่าสุดทางด้านอังเดโอนาน่าผู้ไม่ค่อยรักษาประตูของแทบซอนสปอร์เปิดเผยว่าตอนนี้เจ้าตัวกำลังมีช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตหลังย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสัญญาแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลโดยตัวของนายทวารหนักวัย ยี่สิบเก้า ปีเป็นมือหนึ่งให้กับทีมปีศาจแดงมาสองซีซั่นนะครับจนเมื่อซัมเมอร์ล่าสุดตัวของโอนาน่าต้องย้ายออกจากแมนยูไปร่วมทีมแทบซอนสปอร์ในลีกสูงสุดของตุรกีแบบไม่มีออปชั่นซื้อขาดแม้ว่าตัวของโอนาน่าจะไม่มีชื่อติดทีมชาติแคเมรูนไปร่วมแข่งขันในรายการแอฟริกาคัพออฟเนชั่นแต่ดูเหมือนว่าตัวของโอนาน่ายังพอใจอย่างมากกับสถานการณ์ล่าสุดของตัวเองที่สโมสรแทบซอนสปอร์โดยล่าสุดตัวของโอนาน่าออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ผมกำลังมีความสุขมาก คุณเชื่อผมได้เลย ผมกำลังมีช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิต ผมไม่สามารถบ่นอะไรได้เพราะผมมีความสุขมากที่ได้อยู่ที่นี่ บางครั้งผมขับรถแล้วมีแฟนบอลตัดหน้าบอกว่าโอนาน่าหยุดฉันต้องการถ่ายรูป ผมคิดในใจได้เลย แต่คุณอาจต้องขอถ่ายรูปด้วยวิธีอื่น แต่เมื่อแฟนบอลเห็นผมพวกเขามีความสุขและผมก็มีความสุขเช่นเดียวกัน ตอนแรกมันเป็นเรื่องที่ยากเพราะว่าการใช้ชีวิตที่นี่มันแตกต่างออกไป แต่ตอนนี้ผมเข้าใจแล้ว แฟนบอลคือคนของผมผมรักพวกเขา แฟนบอลที่ตุรกีมี passion สูงมากซึ่งยอดเยี่ยมและน่าประทับใจ คุณไม่สามารถอธิบายได้หากไม่ได้มาอยู่ที่นี่ด้วยตัวเองโดยครึ่งซีซั่นแรกในตุรกีอังเดโอนาน่าลงเฝ้าเสาให้กับแทรบซอนสปอร์ไปแล้ว สิบสาม นัด เก็บได้ สาม clean sheet และเสียไป สิบเก้า ประตูช่วยทีมรั้งอันดับ สาม ในซูเปอร์ลีกตุรกีในเวลานี้สำหรับอังเดโอนาน่าหลายสื่อในอังกฤษก็คาดว่าเขาน่าจะหมดอนาคตกับแมนยูไปแล้วนะครับ และถ้าหากสุดท้ายแทรบซอนสปอร์ไม่เซ็นสัญญากับเจ้าตัวไปร่วมทีม ดูเหมือนว่าแมนยูก็อาจจะต้องหาทางปล่อยใหม่อีกครั้งในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้า ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีลที่ล้มเหลวอย่างมากนะครับสำหรับแมนยูกับการซื้ออังเดโอนาน่ามาร่วมทีม ซื้อมาได้ยังไงครับตั้ง สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ ตอนนี้แค่อยากขายคืนประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์ยังไม่มีทีมไหนสนใจซื้อตัวไปร่วมทีมด้วยซ้ำขนาดล่าสุดในศึกแอฟคอนทีมชาติแคเมรูนยังไม่ดึงตัวอังเดโอนาน่าไปเฝ้าเสาและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ